เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord ปี เก้าหก สวยๆ เงาวิ้งตามนี้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ ราคาถูกๆครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆ รถยังสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ เป็นเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าครับ สีสันก็ยังสวย อาจมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง นอกนั้นก็เงางามเต็มคันครับ สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แต่ซื้อรถทั้งทีครับก็ควรไปทดลองขับกันก่อน ภายในยังสภาพดีเดิมครับ เบาะเดิมๆโรงงาน รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่เทพารักษ์สมุทรปราการ เปิดราคามาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ Honda Accord ปี เก้าหก เครื่อง วีเทค นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ บอดี้คานหน้าตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนหนัก สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ